안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึง 2 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่กำลังขึ้นเวทีโปรโมทแล้วก็ปล่อยเพลงใหม่มาช่วงระยะเวลาไล่เลี่ยกันเลยนะครับ นั่นก็คือวง MEOVV แล้วก็ KATSEYE นั่นเอง เกี่ยวกับแมวเนี่ยทั้งคู่เกี่ยวกับแมวทั้ง 2 วงกันเลยนะครับ ในตอนนี้ MEOVV เนี่ยก็กำลังโปรโมท Hands Up อยู่ แล้วก็ KATSEYE เองเนี่ยก็โปรโมทเพลง Gnarly นั่นเองนะครับสองวงที่กำลังร่วมโปรโมทในช่วงนี้ แล้วก็เป็นวงที่มีความแบบเกี่ยวข้องกับแมวทั้งสองวงเลยด้วย MEOVV เนี่ยล่าสุดเลยนะครับสามารถที่จะส่งเพลง Hands Up เข้าไปอยู่ใน 20 อันดับแรกหรือว่า Top 20 ของ Spotify Daily Top Song South Korea อยู่ในอันดับที่ 20 แล้วตอนนี้แฟนๆเนี่ยกรี๊ดกันหนักมากๆเลย ถือได้ว่าเป็นเพลงที่ปังอีกหนึ่งเพลงเลยของวง MEOVV และนี่เป็น Pre-release เท่านั้น เหมือนมาปูทางเปิดทางให้กับ title หลักที่จะตามมาในไม่ช้าไม่นาน และทางแฟนคลับของวง MEOVV เนี่ยก็บอกว่าเพลงนี้เนี่ยมันเลิศจริงๆนะ จากในตอนแรกที่เอ๊ะมากเลยตอนฟังแต่ฟังไปฟังมาเนี่ยก็อยากจะ hands up hands up ตามเด็กๆวง MEOVV กันไปตลอดเลย และในตอนนี้ก็เดินหน้าโปรโมทกันอย่างเต็มที่ล่าสุดเลยแม่เกาชื่นชมนะครับที่ร้องสดแบบปังๆ จากรายการที่เกาหลีใต้เพื่อแสดงศักยภาพให้รู้ว่า MEOVV เนี่ยไม่ได้มีดีเพียงแค่visual ตึงๆ เท่านั้น แต่ว่าเรื่องร้องเรื่องเต้นความสามารถเนี่ยก็ไม่เป็นสองรองใครกันเลย และตอนนี้ก็ส่ง Hands Up เข้าไปอยู่ใน Top 20 นะครับ 20 อันดับแรกในอันดับที่ 20 ของ Top Song South Korea Spotify กันได้แล้ว ส่วนของ KATSEYE นั้นนะครับก็เป็นความปังมากๆเลย Gnarly แรงสุดๆ ในตอนนี้เดบิวต์อันดับที่ 91 บน Spotify Global นะครับ แล้วก็ยังมีความแบบไต่ชาร์ตพุ่งพุ่งพุ่งไม่หยุดขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 77 บนชาร์ต Spotify USA ด้วยแฟนๆคลับเนี่ยเขาก็บอกว่าดีใจกับ KATSEYE มากๆเลยที่เติบโตขึ้นในทุกๆ ครั้งกับการปล่อยผลงานใหม่และในรอบนี้เนี่ยเพลงใหม่ล่าสุดอย่าง Gnarly นะครับก็เปิดตัวในอันดับที่ 91 บน Spotify Global Top Song แรงมากแรงจริงๆ ได้รับการตอบรับที่ดี และบอกเลยว่าเป็นการกลับมาที่เลิศสำหรับวงนี้ KATSEYE นี่ก็เป็นเรื่องราวของ 2 วงเกิร์ลกรุ๊ปที่ปล่อยผลงานพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เป็นวงที่มีความเกี่ยวข้องกับเหมียวกับแมว ไม่ว่าจะเป็นวง MEOVV หรือว่าวง KATSEYE เองก็ตาม คลิปนี้เราไว้อัปเดตประมาณนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ